นี่เหรอ
อือฮึตรวจเองเลยนะ
นี่คืออะไรอ่ะ
น้ำยาที่ใส่ไง น้ำยาที่ใส่ในนี้ไง ในที่วางตรงนี้ เขาให้วางตรงนี้ นี่ที่วางของเขาแล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำยามาใส่ในนี้ แล้วก็แย่จมูกก่อนหนูแย่เองนะ
อืมค่ะ
โอเค
และหนูไม่อยากแย่ตัวเองอ่ะ
ไม่อยากแย่ตัวเองอะมีแย่ให้นะ
โอเคมันมีแย่เบาๆนะ
โอเคครับ
หนูกลัว
หนูกลัว ไม่ต้องกลัวหรอกมันไม่จะทำเหมือนกับที่คุณหมอทำให้หนูนั่นแหละ ใช่ไหม
โอเค
ใส่น้ำยาไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวได้เอามาจิ้มใช่ไหม
ใช่
โอเค แล้วก็ ข้างนี้สิบนาทีเอ้ย หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก แล้วก็ข้างนี้ด้วย สองข้างเลย อิชชิงใช่ไหม <laughs> เบาๆเบาๆ แล้วก็ใส่ในนี้ ทิ้งไว้ทิ้งไว้กี่นาทีนะ
เอาไว้นะ
ทิ้งไว้ อาชิว โอ้โอ มีน้ำมูกด้วยเอาเช็ดเช็ดมือก่อน
อ่ะ
ไม่มีไข้ไม่มีไข้ไอ ไอกับมีน้ำมูก ได้ยังกี่นาทีอะก็บอก เออ โอเคได้ละแล้วก็หยดในนี้ใช่ไหม
ใช่นะ
อ๋อใส่อันนี้
อ่ะ หนูหยดเอง
หยดในนี้ หยดเบาๆสองหยด เนี่ยอันนี้ไปทิ้งก่อน
หยดแล้ว
รอแป๊บหนึ่งให้มันไหลไป ไหลไปไหลไป
อืม
อีกนิด พอแล้วพอแล้ว ให้มันไหลไป รอกันนะคะรอลุ้นกันนะคะ ว่าจะขึ้นกี่ขีดนะคะ
อ้าว
นี่เหรอ
ทำไมไม่มีฝั่งนั้นน่ะ
รอแป๊บหนึ่ง ขีดเดียว
ใช่
เห็นไหมขึ้นแค่ขีดเดียว ไม่มีโควิดหรอก โอ้ Only line one line
โอ้เย
Yeah, no problem.
่
Only one line. No COVID. เปิดรออีกแป๊บนึง แต่ต้องถ่ายรูปไปให้คุณครู คุณครูที่โรงเรียนดูก่อน ต้องถ่ายรูป
หนึ่งขีด
อ่ะ
หนึ่งขีดนะครับ
อือฮึ หนึ่งขีดนะครับ
ใช่
Just one line นะครับ No COVID นะครับ ต้องถ่ายรูปให้คุณครูดู ยังขีดหนึ่งอยู่นะ รออีกแป๊บหนึ่งนะ ว่าจะได้กี่ว่าจะขึ้นไหม ไม่ขึ้นแล้วเนาะ ไม่ขึ้นแล้วหรอเนาะ คงไม่ขึ้นแล้วแหละ
ไม่มีสองขีด
อือฮึ
เพราะว่า
โอเค เสร็จสิ้นแล้ว
ใช่ โอ้
ผ่าน
โอ้
รอบนี้ผ่านทำไมอ่ะ โอ้ย hurt yourself yeah again <laughs> โอเค bye bye วันนี้รอบนี้ปลด
บ๊ายบาย
รอบนี้รอดไปอีก รอดไปอีกวันหนึ่ง รอดไปอีกรอบหนึ่ง <laughs> เป็นแค่หวัดอย่างเดียว